นิทานเรื่อง กระต่ายขาเดียว มีหนุ่มน้อยผู้หนึ่ง อาศัยอยู่กับพระอาจารย์ พระอาจารย์เชี่ยวชาญในทางเวทมนต์คาถา แต่ท่านไม่ยอมให้วิชาแก่ศิษย์คนใดง่ายๆ อยู่มาวันหนึ่ง มีสัปบุรุษนำกระต่ายย่างตัวอ้วนพีมาถวายพระอาจารย์ พระอาจารย์จึงเรียกให้หนุ่มน้อยผู้นั้นนำกระต่ายย่างไปเก็บ ฝ่ายศิษย์หนุ่มเห็นกระต่ายย่างก็นึกอยากกินจนน้ำลายสอ ครั้นพอลับหลังอาจารย์ก็ฉีกขากระต่ายกินเสียข้างหนึ่ง เมื่อกินกินนึกอร่อยขึ้นทุกที ก็ฉีกกินอีกขาหนึ่ง แต่ก็ยังไม่หายอยาก จนถึงขาที่สามจึงทุเลาความอยากลงได้บ้าง จึงเก็บเอาไว้ให้อาจารย์เพียงขาเดียว ครั้นได้เวลาฉันเพล อาจารย์ก็เรียกกระต่ายย่างมาจากศิษย์หนุ่ม พอเห็นกระต่ายเหลือขาเดียวก็แปลกใจ จึงถามศิษย์นั้นว่า เออนี่ กระต่ายทำไมจึงมีขาเดียว ก็เมื่อเขาเอามาถวาย ยังมีสี่ขาบริบูรณ์ดีอยู่ เมื่อข้าใช้ให้เจ้าเอาไปเก็บ ไฉนจึงเหลือเพียงขาข้างเดียวเล่า ฝ่ายศิษย์หนุ่มกลัวผิด จึงตอบยืนยันว่า ท่านอาจารย์ กระต่ายตัวนี้มีขาเดียวเท่านั้นแหละขอรับ ท่านอาจารย์ขึ้นเสียงเอาว่า มีอย่างหรือ กระต่ายมีขาเดียว เจ้าอย่ามาโกหกข้าเลย เมื่อเจ้ากินไปแล้ว ก็บอกข้าเสียตรงๆเถิด ข้าไม่เอาโทษทัณฑ์อันใดหรอก ก็เป็นความจริงดังนี้นี่ขอรับอาจารย์ กระต่ายตัวนี้มีขาข้างเดียวแท้ๆ กระผมเห็นมันมีอย่างนี้ ศิษย์หนุ่มยังยืนยันต่อไป ไม่กล้าที่จะรับความจริง ถึงแม้จะไม่มีโทษ แต่ก็พูดไปแล้วว่ากระต่ายมีขาเดียว จะกลับคำเสียก็ดูกระไรอยู่ ฝ่ายอาจารย์อยากจะดูใจศิษย์ว่าจะแข็งสักเพียงไร จึงสั่งบรรดาศิษย์อื่นๆ หาเชือกมามัดศิษย์นั้นให้แน่น แล้วสั่งให้โบยตีพร้อมกับประกาศว่า เออ ว่าอย่างไร เจ้ายังจะเถียงข้าอีกหรือว่ากระต่ายมีขาเดียว จริงดังนั้นแหละท่านอาจารย์ กระต่ายตัวนี้มีขาเดียว หนุ่มน้อยตอบพลางก็บิดตัวไปมาด้วยความเจ็บปวด ไม่ยอมรับว่ากระต่ายมีสี่ขา และตนก็กินไปสามขาจึงเหลือขาเดียว ท่านอาจารย์เห็นใจก็เชื่อแน่ว่าศิษย์ผู้นี้สมควรที่จะได้วิชาไปจากตน ก็สั่งให้แก้มัด แล้วนำกลับไปเสกเป่าทั่วทั้งตัว นับแต่นั้นมา ท่านอาจารย์ก็สั่งสอนวิทยาคมให้แก่ลูกศิษย์น้อยจนสิ้น และสั่งเป็นความลับไว้ว่า เมื่อมีใครถามว่าเรียนมาจากใคร ขออย่าให้บอกเป็นอันขาด เพราะเกรงว่าจะมีภัยต่อมาภายหลัง ในเมืองที่ชายหนุ่มอยู่นั้น มีกษัตริย์พระองค์หนึ่ง ซึ่งมีความหยิ่งประจำสันดาน มักจะอวดอ้างเสมอว่าไม่มีใครสูงด้วยอำนาจวาสนาเท่าพระองค์ วันหนึ่ง ทรงตรัสกับอำมาตย์ว่า ในนครนี้จะไม่มีผู้ใดได้มีโอกาสร่วมเสวยกับพระองค์เลย ความเรื่องนี้รู้ไปถึงหูท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์มีความเคืองมาก เพราะถือว่าดูหมิ่นความรู้กันตรงๆ จึงเรียกมานพน้อยมาหา และบอกว่าเจ้าจงลอบเข้าไปกินข้าวร่วมกับกษัตริย์ให้จงได้ ท่านอาจารย์ได้ให้ห่อยาผงแก่ศิษย์หนุ่มห่อหนึ่ง ศิษย์รับห่อยาจากอาจารย์แล้วเดินดุ่มเข้าสู่เมือง ครั้นใกล้ประตูวังก็เข้าไปซ่อนตัวอยู่ในที่ลับตาคน หยิบห่อยาขึ้นมาชโลมลูบตามตัว เมื่อเดินผ่านประตูวังเข้าไป ยามประตูก็แลไม่เห็น จึงเดินเลยขึ้นไปบนพระราชฐาน แลเห็นพระมหากษัตริย์กำลังเสวยอยู่ มานพก็เข้าไปร่วมกินด้วย โดยที่กษัตริย์ไม่รู้ตัวเลย ศิษย์คนนั้นประพฤติอยู่ดังนี้เป็นเวลานาน พระองค์จึงได้เฉลียวพระทัยว่า เหตุไฉนเครื่องเสวยจึงหมดเร็วนัก ทั้งที่พระองค์ก็เสวยแต่เพียงเล็กน้อย ดูผิดสังเกตไปกว่าที่เคย วันต่อมา พระองค์จึงสั่งให้พวกเครื่องต้นจัดแกงปลาไหลชนิดเผ็ดและร้อนที่สุดมาให้พระองค์ คราวนี้ศิษย์ยืนกระต่ายขาเดียวก็เข้าร่วมรับประทานด้วย ยิ่งกินยิ่งอร่อย แกงปลาไหลยุบลงยุบลงจนติดก้นถ้วย การเปลี่ยนแปลงอันนี้หาได้รอดพ้นไปจากการสังเกตของพระราชาไม่ พระองค์มีคำสั่งให้นำเอาแกงปลาไหลมาเพิ่มอีก และสั่งไว้เป็นความลับ ให้ทหารคอยเตรียมตัวไว้เงียบๆ ฝ่ายศิษย์ผู้ตะกรามมัวเพลิดเพลินอยู่กับการกิน เหงื่อไหลไคลย้อยท่วมตัว แกงปลาไหลทั้งเผ็ดทั้งร้อน ยิ่งกินก็ยิ่งอร่อย แต่ยังมีสติ คอยเอายาชโลมตัวไว้เสมอ นานๆเข้า เหงื่อก็ยิ่งไหลท่วมตัว ยาก็หมดร่างของตน ค่อยๆแลเห็นชัดเข้าชัดเข้า จนกลายเป็นรูปคนเด่นชัด พระองค์จึงสั่งให้ทหารจับตัวเอาไว้ก่อน และห้ามมิให้ส่งข้าวส่งน้ำเป็นอันขาด แต่หานึกไม่ว่าชายหนุ่มนั้นมีวิชา ยังมีนครฝ่ายเหนืออีกนครหนึ่ง ใครจะทราบว่านครทางใต้ยังจะมีคนดีมีวิชาอีกหรือไม่ ถ้าแม้นไม่มีใครก็จะได้ยกพลมาทำสงคราม จึงส่งอาจารย์เวทมนต์ดีคนหนึ่ง จำแลงร่างเป็นพระพุทธรูปใหญ่ นั่งขัดสมาธิลอยมาตามลำน้ำ และมาหยุดอยู่ตรงหน้าเมือง ประชาชนพลเมืองต่างพากันมามุงดูและอธิษฐานบนบานกันเนืองแน่น เพราะสำคัญผิดคิดว่าพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ความทราบถึงกษัตริย์องค์ที่จับศิษย์หนุ่มไว้ จึงมีรับสั่งให้ชะลอขึ้นไว้บนบก แต่โหรประจำราชสำนักได้ทำนายทายทักว่า พระพุทธรูปนี้เนื้อแท้หาได้เป็นพระพุทธรูปจริงๆไม่ หากเป็นคนดีมีวิชาจำแลงร่างมา เพื่อจะดูว่าในเมืองนี้ยังมีใครที่มีวิชาดีพอที่จะต่อสู้ด้วยกับตนได้บ้าง พระองค์จึงประกาศหาคนดีมีวิชา เพื่อจะจับกลคนดีเมืองเหนือ แต่ไม่มีใครรับอาสาปราบ อำมาตย์ผู้หนึ่งจึงทูลแนะนำว่า ชายหนุ่มที่จับขังไว้นั้น เห็นทีจะมีวิชาพอจะปราบกันได้กระมัง ควรจะลองดู พระองค์จึงมีรับสั่งให้นำตัวมาณพมาเฝ้า แล้วตรัสว่า เจ้าหนุ่มน้อย บัดนี้ข้ามีความประสงค์จะให้เจ้าทำอะไรสักสิ่งหนึ่ง แม้เจ้าทำสำเร็จ ข้าจะยกโทษให้เจ้า เจ้าพอจะรับทำได้ไหม การอันใดที่พระองค์ตรัสใช้ ข้าพระพุทธเจ้ายินดีจะรับใช้พะยะค่ะ พระองค์จึงสั่งให้เขาออกไปจับพระพุทธรูปจำแลงที่ยังคงลอยวนอยู่หน้าเมืองนั้นมา เมื่อชายหนุ่มไปถึง ก็ร่ายเวทมนต์จำแลงร่างเป็นปลาใหญ่ไปวัดหัววัดหางโผงผางอยู่ใกล้ๆองค์พระพุทธรูปจำแลงนั้น จนพระพุทธรูปจำแลงโงนเงน ในที่สุดก็ทนไม่ไหว พระพุทธรูปจำแลงก็กลายร่างเป็นจระเข้ใหญ่ เข้าต่อสู้กับปลาจำแลง ฝ่ายปลาจำแลงก็กลายเป็นกุ้งก้ามกรามขนาดใหญ่กว่าจระเข้ถึงสิบเท่า ใช้ก้ามหนีบจระเข้ไว้ได้ จระเข้ก็กลายเป็นคน ชายหนุ่มจึงพาเข้าเฝ้ากษัตริย์ พระองค์ทรงยกโทษให้ชายหนุ่มนั้น แต่ขอให้เขาจำแลงแปลงกายให้ดูอีก ชายหนุ่มจนใจขัดพระราชโองการไม่ได้ ก็จำแลงร่างให้ดูหลายสิบอย่าง เมื่อจำแลงเสร็จแล้ว พระองค์จึงตรัสถามว่า อันวิชาที่เจ้าเรียนมานั้นหมดเพียงเท่านี้หรือ ชายหนุ่มทูลว่ายังไม่หมด ยังมีอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งถ้าจำแลงให้ดู เกรงว่าพระองค์จะตกใจ และตนก็จะมีโทษ แต่กษัตริย์ตรัสว่าจะยกโทษให้ จะไม่ถือโกรธเลยเป็นอันขาด ชายหนุ่มหมดหนทาง จำใจแปลงร่างสุดท้ายให้ดู พอชายหนุ่มร่ายมนต์จบ ร่างก็กลายเป็นยักษ์ขนาดสูงใหญ่หัวเกือบจรดเพดานท้องพระโรง พระราชาตกใจสิ้นพระสติ ชายหนุ่มเห็นดังนั้นก็กลายร่างเป็นคนถวายบังคมขออภัยโทษ พอพระองค์ฟื้นขึ้นก็ทรงรำพึงในใจว่า ชายหนุ่มคนนี้มีวิชา แม้ว่าเขาต้องการราชสมบัติเราเมื่อใดก็จักได้เมื่อนั้น อย่าเลย เราจะฆ่ามันเสีย แต่จะถามถึงอาจารย์ของมันว่าเป็นใคร แล้วเราจะหาโอกาสฆ่าเสียพร้อมๆกัน พระองค์จึงทรงถามชายหนุ่มถึงตำแหน่งแหล่งที่ของอาจารย์หลายต่อหลายครั้ง แต่เขาไม่ยอมบอก ผลสุดท้ายจึงทรงสั่งให้มัดตัวด้วยโซ่ขนาดใหญ่ ให้นำเอาไปฆ่า ชายหนุ่มก็ไม่ยอมบอก เมื่อไปถึงตะแลงแกง ทหารก็ผูกเขาไว้กับเสาตะลุงขนาดเขื่องอย่างแน่นหนาเพื่อกันหนี ความจริงถ้าชายหนุ่มจะหนีจริงๆก็หนีได้ แต่อยากจะแสดงอภินิหารให้พวกนั้นเกรงกลัว จึงยอมให้มัดเช่นนั้น ก่อนที่จะฆ่า ก็มีคนนำอาหารคาวหวานไปให้กิน ชายหนุ่มยกขันขึ้นทำท่าจะกิน แต่ปากภาวนามนต์ พอจบก็เป่าลงสามคาบ ยกขันขึ้นราดบนศีรษะ พลันร่างของเขาก็กลายเป็นนกยางขาว บินฉวัดเฉวียนอยู่บนอากาศ แล้วโผงเกาะอยู่บนยอดปราสาทของกษัตริย์ ความทราบถึงพระกรรณทรงตกพระทัยมาก กลัวว่าชายหนุ่มนี้จะฆ่าพระองค์เสีย จึงสั่งให้อำมาตย์ออกไปตะโกนบอกนกยางจำแลงว่า อย่าทำร้ายพระองค์เลย พระองค์จะทรงยกนครให้ครอบครอง และแถมพระธิดาให้อีกพระองค์หนึ่งด้วย พอสิ้นเสียงประกาศ นกยางก็บินตรงไปยังทิศตะวันออก อันเป็นสำนักของอาจารย์ เมื่อไปถึงก็บินตรงเข้าไปเกาะอยู่บนบ่าของอาจารย์ เอาปากแนบแก้มท่านอาจารย์ อาจารย์เห็นดังนั้นก็รู้ว่าเป็นศิษย์ จึงทำน้ำมนต์รด นกยางก็กลายร่างเป็นศิษย์ดังเดิม มานพจึงเล่าเรื่องให้อาจารย์ฟัง และทั้งสองอาจารย์กับศิษย์ก็เดินทางเข้าเมือง ศิษย์หนุ่มได้ครองเมืองแทนกษัตริย์องค์นั้นสืบมา และได้หัวเมืองฝ่ายเหนือมาอยู่ภายใต้อำนาจด้วย เรื่องของกระต่ายขาเดียว ก็จบลงด้วยประการฉะนี้